ไอ เอส พี นะครับก็ย่อมาจาก ISUZU Smart Protection อ่าก็คือการขยายการรับประกันตัวรถ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้ฟรีนะครับตามเงื่อนไขการรับประกันทุกอย่าง โดยไม่มีค่าจ่ายทั้งค่าแรงและค่าอะไหล่ครับ
โค Take Care ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง โค Take Care เรื่องที่คนรักรถควรรู้เรื่องที่คนใช้รถจะต้องฟังพบกับผมอดุลขันธรักษาเหมือนเช่นเคยนะครับแต่วันนี้เองเนี่ยครับผมก็ไม่ได้มาคนเดียวเหมือนเช่นเคยครับพี่ธวัชชัยก็ยังอยู่กับผมนะครับในวันนี้นะครับเพื่อจะให้ความรู้ดีๆต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับสวัสดีครับพี่ธวัชชัยครับ
สวัสดีครับคุณอดุลครับ
โอเคหายตื่นเต้นหรือยังครับพี่
ก็ดีขึ้นครับ
ครั้งที่สองแล้วนะที่เราเจอกัน
ครับผมรอบที่สองครับ
เออน่าจะมีครั้งที่สาม สี่ ห้าต่อต่อไปโอเคครับวันนี้เองเนี่ยนะครับก็ครั้งที่แล้วเองเนี่ยผมก็ยังไม่เคลียร์ในเรื่องของอ่าเมื่อผมได้รับสิทธิพิเศษ Executive Club นะครับไปใช้กับตัว
ครับผม
ไอ เอส พี หรือ ไอ ไอ ประมาณนี้พี่อยากจะให้พี่ธวัชชัยช่วยแนะนำในเรื่องนี้หน่อยครับว่า ไอ เอส พี มันคืออะไรมันดียังไงนะครับเรามาเข้าสู่คำถามแรกก่อนนะครับว่า ไอ เอส พี คืออะไรครับพี่
ไอ เอส พี นะครับก็ย่อมาจาก ISUZU Smart Protection อ่าก็คือการขยายการรับประกันตัวรถ ซึ่งจริงๆ เรารับประกันให้ตัวรถนานถึง สาม ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน
อันนี้อันนี้คือก็คือการรับประกันตัวรถใหม่ที่ซื้อไปอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ่า
แต่ ไอ เอส พี หรือ ISUZU Smart Protection เนี่ยยืดหรือขยายออกไปจาก สาม ปี หนึ่งแสน กิโลเมตร ขยายถึงมี ห้า ปี หนึ่งแสน กิโลเมตรหรือ
ครับ
เจ็ด ปี หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรเลยครับ
อ๋อสรุปสั้นๆง่ายๆที่ผมเข้าใจคือว่าขยายจากเดิมเนี่ยซื้อรถใหม่มาอยู่แล้วสามปีหรือแสนกิโลเมตรเราก็มาขยายอีกนะครับจากสามปีเป็นห้าปีอันนี้คือแพ็กเกจหนึ่งอีกแพ็กเกจหนึ่งก็จากแสนกิโลเมตรเป็นแสนหกนะครับหรือเพิ่มหกหมื่นกิโลเมตรถูกต้องไหมครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ก็จะมีอย่างที่สองนะครับก็คือถ้าเป็นรถที่เข้ารับบริการแล้วก็จะมีสองแพ็กเกจก็คือห้าปี
ครับ
หนึ่งแสน กิโลเมตร แล้วก็เจ็ดปี หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรครับ
แล้วถามต่อว่าอาการขยายการรับประกันเนี่ยครับมันเหมือนกับการรับประกันตัวรถใหม่ไหมครับพี่มันครอบคลุมชิ้นส่วนตัวไหนบ้างเนี่ยครับพี่
เหมือนกันทุกอย่างในการรับประกันก็คือเหมือนกับรถใหม่ที่ออกภายในสามปีนั่นแหละนะครับแค่ยืดระยะเวลาไปให้ลูกค้านะครับซื้อเพิ่มในราคาพิเศษด้วยถ้าเป็น
ครับ อืม
Excellency ครับโดยการที่รับประกันก็จะมีประกอบด้วยระบบเครื่องยนต์ระบบเกียร์ระบบเฟืองท้ายระบบพวงมาลัยระบบน้ำมันเชื้อเพลิงระบบไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกหรือชุดกระจกไฟฟ้าแล้วก็ช่วงล่างครอบคลุมก็คือทั้งคัน
ครับ ครับ โอ้ครอบคลุมทั้งคันนะครับตอนนี้ระบบไฟฟ้าในรถยนต์
ครับผม
ISUZU นะครับนำมาเทคโนโลยีมาใช้เยอะมากนะครับ
ใช่ครับผม
ตอนนี้ก็ถ้าเกิดว่าท่านลูกค้าเองสนใจนะครับแพงไหมครับพี่แพงไหมอันนี้คำถามยอดฮิตแพงหรือเปล่าครับ
ไม่แพงครับ ไม่แพงครับค่าเทียบแล้วตกวันละแค่สามบาทแค่นั้นเองครับคุณอดุล
ช่วยแนะนำช่วยแนะนำหน่อยครับถ้าผมจะซื้อพี่จะแนะนำผมยังไงครับ
นะครับ มาดูนิดหนึ่งสำหรับเอกสารก็สำหรับลูกค้าทั่วไปที่ไม่ใช่ Excellency Club ราคา นะครับก็จะอยู่ที่ ห้า ปี หนึ่งแสน กิโลเมตรอยู่ที่ หกพัน บาท แต่ถ้าเป็น มิวเซเว่น ก็จะอยู่ที่ เจ็ดพัน บาท แต่ถ้าจะยื่นเป็นลูกค้า Excellency ครับตั้งแต่ระดับบอลขึ้นไป ถ้าจะซื้อ ห้า ปี หนึ่งแสน กิโลเมตร ลูกค้า Excellency ครับจ่ายเพียงแค่ สองพัน บาทครับคุณอรุณ
อ๋อนั่นแสดงว่าถ้าเกิดว่าผมเป็นโกอยู่แล้วใช่ไหมพี่
นะครับ
ผมก็ซื้อสามแพ็กเกจนี้ได้ในราคา สองพันบาทถูกต้องไหมครับ
ได้เลยครับ
เป็นรถดีแม็ก
ถูกครับ แต่ต้องการเป็น เจ็ด ปี หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร สามารถซื้อเพิ่มได้อีก สี่พัน บาทซื้อเพิ่มจาก
ครับ
ห้า ปี ขยายจาก ห้า ปี หนึ่งแสน กิโลเมตร เป็น เจ็ด ปี หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร ก็จ่ายเพิ่มแค่ สี่พัน บาทครับ
อยากจะให้พี่ธวัชช่วยยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยครับว่าผมจ่าย สองพัน เนี่ยมันคุ้มจริงหรือเปล่านะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการสั่งซื้อ ไอ เอส พี ครับพี่
คืออย่างนี้ครับ เรารับประกันทั้งตัวรถอยู่แล้ว ผมยกตัวอย่างง่ายๆ เมื่อลูกค้ารถสตาร์ทไม่ติด จะมีหลายอาการนะครับ เราตรวจเช็คแล้ว
ครับ
เมื่อนำรถเข้ามาที่ศูนย์บริการ เราตรวจเช็คดูให้ เกิดสมมติว่าเป็นที่ไดชาร์จหนึ่งตัว ราคาไดชาร์จจะอยู่ที่ราวๆประมาณ แปดถึงเก้าพัน บาท ลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้ฟรีนะครับ ตามเงื่อนไขการรับประกันทุกอย่าง โดยไม่มีค่าจ่ายทั้งค่าแรงและค่าอะไหล่ครับ
ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนเนาะ พวกอุปกรณ์เนี่ยโดนฝนโดนอะไรเผื่อเกิดการลัดวงจรเนี่ยครับ
ครับ
ก็สามารถมาเคลมได้ถ้าเข้าร่วมโครงการ ไอ เอส พี นะครับจ่ายเพียงแค่
ครับ
สองพัน ก็ได้เคลม เก้าพัน ใช่ไหมพี่
เคลมได้หมดครับผม
ผมผมผมเคยได้ฟังยินได้ยินมาเข้าหูมาว่ากล่องควบคุมเครื่องยนต์เนี่ยราคา สามหมื่น เนี้ยก็เคลมได้ในแพ็กเกจนี้ใช่ไหมครับ
ได้เหมือนกันครับ
โอเคครับ
อย่างที่บอกครับ เราครอบคลุม เก้า ส่วนของอะไหล่ที่อยู่ในตัวรถของควบคุมก็อยู่ในชิ้นส่วนที่อยู่ในการรับประกันตัวนั้นครับ
ผมสบายใจแล้วครับว่าการรับประกัน ไอ เอส พี เนี่ยมันครอบคลุมอะไรที่เป็นระบบไฟฟ้าอย่างเงี้ยครับ อันนี้คุ้มและอุ่นใจแล้วครับในการใช้รถ
ครับผม
ผมตัดสินใจแล้วครับว่าจะซื้อ ไอ เอส พี ผมจะต้องทำยังไงครับพี่ธวัชชัยครับ
ไม่ยากเลยครับสำหรับขั้นตอนยิ่งถ้าเป็นลูกค้าที่มี My ISUZU อยู่แล้ว สามารถสมัครผ่านระบบ My ISUZU ในมือถือเราได้เลยครับผมสามารถเลือกแพ็กเกจที่ลูกค้าต้องการ แล้วหลังจากนั้นก็แจ้งมาที่ศูนย์บริการของเรา แล้วเราจะติดต่อหรือประสานงานให้ลูกค้าเองครับผม
นั่นแสดงว่าแค่เปิดมือถือกันมาแล้วก็ไปจิ้มมาเลือก ไอ เอส พี ใช่ไหมครับข้อมูลก็จะเด้งมาที่ศูนย์บริการ
ใช่ครับ
ศูนย์บริการก็จะติดต่อท่านนะครับมาตรวจสุขภาพตัวรถก่อนที่จะอนุมัติ
ครับ
ไอ เอส พี ให้อีกทีหนึ่งครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมซื้อไปแล้วเนี้ยครับ ไม่เข้ารับบริการอย่างต่อเนื่อง ตัว ไอ เอส พี จะโดนตัดเหมือนกับการรับประกันรถใหม่ทั่วไปไหมครับ
ครับผมเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับ
อืม
จริงๆก็ไม่ว่าจะเป็นการรับประกันอะไรทุกอย่างจะต้องมีเงื่อนไขในการดูแลบำรุงรักษาด้วยถูกไหมครับตัวรถเองก็เหมือนกันนะสำหรับลูกค้าที่ซื้อ
ครับ
ไอ เอส พี ไปแล้วเนี่ยเงื่อนไขก็คือจะต้องตรวจเช็คตรงตามระยะก็คือทุกหกเดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร
ครับ รถผมแต่งมาเนี่ยครับ สามารถซื้อ ไอ เอส พี ได้หรือไม่ครับพี่ธวัชชัย
อ๋ออันนี้เจอมาสดๆร้อนๆเลยครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว <laughs> น้องรถแต่งนะครับอพอได้แนะนำไปก็สอบถามมา คือจริงๆในในรถเนี่ยที่แต่งมาเนี่ยเราก็ยังสามารถซื้อตัว ไอ เอส พี ได้นะครับ เพียงแต่ว่าในส่วนที่ปรับแต่งหรือต่อเติมเพิ่มจากตัว standard ไปเนี่ยจะสิ้นสุดในการรับประกันเรื่องของ ไอ เอส พี หรือการขยายเหมือนกันนะครับ ก็ต้องเป็นในส่วนที่อยู่ในของที่เป็น standard ครับผม
ขอพูดสั้นๆง่ายๆคือว่าท่านแต่งส่วนไหนเราก็ไม่รับประกันส่วนนั้นนะครับเราจะรับประกันในส่วนที่มันเป็น standard เท่านั้น
อ่าถูกต้องครับและส่วนที่เกี่ยวข้องบ้าง ใช่ครับ
โอเคครับคำถามสุดท้ายครับถ้ารถของผมเนี่ยเกินสามปี หนึ่งแสนกิโลเมตรไปแล้วเนี่ยสามารถซื้อ ไอ เอส พี ได้หรือไม่ครับพี่ธวัชชัยครับ
อันนี้ จริงๆเนี่ย ไอ เอส พี นะครับจะซื้อก่อนที่จะหมดระยะรับประกัน สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรแต่ในส่วนนี้เรามีกรณีพิเศษให้สำหรับลูกค้าที่อาจจะเพิ่งรู้ว่ารถจะหมดรับประกัน
ครับ
ก็คือสามารถยืดได้ก็คือไปอีก หนึ่ง เดือนหรือ สองหมื่น กิโลเมตร สาม ปี หนึ่ง เดือน หรือขยายเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรครับ
อืมสามารถซื้อได้สรุปว่าสามารถซื้อได้
ซื้อได้ครับ
เห็นไหมครับ ไอ เอส พี มีประโยชน์มีไว้ที่ตัวรถก็อุ่นใจนะครับ ISUZU Smart Protection
ทางเลือกที่คุ้มค่า
ให้มากกว่าการคุ้มครอง หากลูกค้าท่านใดสนใจจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถฝากคำถามไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ใต้คลิปนี้นะครับ
และใน อี พี หน้านะครับเราจะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ท่านฟังนะครับก็ฝากทุกท่านคอยติดตามกันต่อไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ISUZU โค้วยู่ฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อให้ท่านไม่พลาดคลิปดีๆจากทางเรานะครับสามารถติดตามข่าวสารได้ทุกช่องทางตามนี้เลยนะครับ พบกับผมอดุลขันธรักษา
ผมธวัชชัยบุญแสนชัย
ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนคิดถึง ISUZU คิดถึงโค้วยู่ฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ